ไก่ ไหมครับไก่ ซื้อไหมครับ เจอกับแล้วไก่ ไก่ ขายถูกถูกแถมกระดูกกับไม้เสียบไก่ กระดูกเอาไปชิงโชคได้เที่ยวรอบโลกกับคนขายไก่ ตาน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 าตาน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 า ตาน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 า ตาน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 าตาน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 า ตาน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 า คนแก่ให้ไม้เล็กๆสาวๆเด็กๆเลือกให้ไม้ใหญ่ๆอยากมีแฟนสักคนเอาไว้ตะโกนร้องขายไก่ โอ้แม่คุณคนสวยโปรดช่วยอุดหนุนซื้อไก่ อย่างมาสุกหอมเกรียมแถมเขากระเทียมพริกไทย อยากมีแฟนสักคนเอาไว้ตะโกนร้อง ขายไก่ไหมครับไก่ ซื้อไหมครับเจอกับแล้วไก่ ไก่ ขายถูกถูกแถมกระดูกกับไม้เสียบไก่ กระดูกเอาไปชิงโชคได้เที่ยวรอบโลกกับคนขายไก่
ตบมือไงตบมือให้เลย สวัสดีนะฮะ สวัสดีนะฮะสวัสดีคุณต้นสนนะ
สวัสดีครับพี่สองครับ
สวัสดีคุณผู้ผู้ชมผู้ฟังอะไรล่ะ
ครับสวัสดีครับ
สองดอกทีวีฮะวันนี้มา เอ๊ะ เดี๋ยวดูเป็นทางการไปมา
ฮะวันนี้เรา
เอาแบบไม่เป็นทางการนะฮะ
วันนี้เราเป็นทางการมากเลยฮะ
เฮ้ยใครร้องเพลงเนี้ยอนุญาตเหรอ ขอขอลิขสิทธิ์ยัง
อ้าว ยังครับ
ไม่ได้นะ แล้วร้องเพลงนี้เนี่ยไม่ได้ว่าอะไรร้องได้อันนี้คุณต้นสนแนะนำก่อนน้องต้นสนแต่จริงๆคุณคุณผู้ชมรู้จักอยู่แล้วว่าเขามา
ครับ อ๋อครับ ครับสวัสดีครับ
เต้นรำแดนเซอร์ไปร่วมงานกับทีมอยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับ
เป็นทีมแดนเซอร์อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้มาอะไรดีอะมาทานอาหาร
ก็จะมา
มาแนะนำ
ก็มาแนะนำอีกมุมมองหนึ่งที่
เออ
ที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักแกเป็นใครอะ
จะ ก็เป็นใครก็ไม่รู้ไปกระโดดไปกระโดดบนเวทีแต่ว่าลองมา
วันธรรมดา
ทำความรู้จัก
วันทำงานของต้นสน
ครับ ใช่
เออก็ได้มาที่ร้านด้วย
ครับ
ร้านของต้นสนด้วย
อ่า ก็จะพามาแนะนำครับร้านอาหารของที่บ้านเองครับ
ฮะ ก็เลยร้องเพลงไก่
ครับ <laughs> ก็
ซึ่งก็ร้องผิดด้วย
ใช่
คอร์ดก็ผิดด้วย
เล่นก็ผิดนะ
แต่ว่าที่สำคัญคือจะร้องเพลงเวอร์ชั่นที่ฉันร้องทำไม
แล้วก็ ก็ตอนแรกก็นึกว่าจะให้พี่สองมาร้องด้วยพี่สองก็ไม่ออกมา
อะ ไม่ออกมาแกให้แกร้องไปเรื่อยๆ อ่ะ ไปดูเหอะร้านไหนอะไรยังไง
อ่า อ่ะ
ไปดูหน้าร้านก่อนดีกว่า ร้าน
ครับ
ต้นสนน้องต้นสนร้านของพี่ชายร้านของกิจการครอบครัว
อาจจะเป็นกิจการครอบครัวครับ
เออมาแล้ว
แทม
คือจริงๆเราต้องถ่ายอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูแกร้องเพลงไม่ใช่แกร้องเพลงก่อนแล้วมาถ่ายร้าน
ครับ ครับ แล้วก็พาออกมาข้างนอกร้าน
ใช่ป่ะเหมือนเวลาอ่านการ์ตูนก็ต้องมีแบบอยู่ที่ไหนก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปสู่เหตุการณ์เออไม่เป็นไรเราทำย้อนแย้งที่นี่คือร้านชื่ออะไรฮะ
แต่ว่า ใช่ ชื่อ Celebrate Cafe and Studio ฮะ
Celebrate เออ Celebrate Cafe and Studio
ก็ ครับ
นะฮะก็แสดงว่า
เปิดมาปี สองพันสิบ
สองพันสิบ ก็เปิดมา
ครับ
ห้าสิบ กว่าปีแล้ว
ครับ <laughs> ไม่ใช่แค่ยี่สิบ
ฮะไม่ ยี่สิบอะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ยก็นานนะยี่สิบก็นานนมนะ
ครับ ก็คือเราทำเราทำธุรกิจจัดเลี้ยงด้วยแล้วก็มีร้านเป็นของตัวเองด้วย
ครับ เออ
ฮะ
สองพันสิบ
ก็ทำมา
สองพันยี่สิบ ก็สิบปีป่ะ
สิบปีสิบปี
แล้วเมื่อกี้ใครบอกยี่สิบปี
สิบปี
เดี๋ยวเข่าลอยเลย
เออก็ทำมาสิบปีนะฮะธุรกิจ
Celebrate ก็เหมือนแบบเฉลิมฉลอง
เฉลิมฉลองงานจัดเลี้ยง
เอ อ จัดเลี้ยงได้ด้วย
นะ จัดเลี้ยงนอกสถานที่เป็นงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานบุญทำได้หมดเลย
อ๋อมีหมดเลย อ๋อไม่ใช่ว่าแค่นั่งทานในร้านคือมีรับจัดนอกสถานที่
ใช่ครับฝึก นอกสถานที่ด้วย
โต๊ะจงโต๊ะจีนก็ได้
โต๊ะจีนได้หมด
จัดเลี้ยงโรงแรม จัดเลี้ยง
บุฟเฟ่ได้หมด
ขึ้นบ้านใหม่
ค็อกเทล coffee break snack box ไปได้ทุกอย่าง
ค็อกเทล snack ได้ทุกงานได้ทุกแบบโอกาสเลยแต่งงงแต่งงาน
ได้ ได้ฮะ ก็ ใครใครอยากจะมาคุยงานอ่ะ
ลูกกำนันบวช
โอ้ไป
ลูกกำนันขี่จักรยานได้
ไปไปหมดเลย
มีหมดเลยเออ
เออ นะฮะ
คาเฟ่ก็หมายถึงข้างในก็มีร้านกาแฟกาแฟด้วยเครื่องดื่ม
ก็มีกาแฟก็ อ่าเราจะมา
ฮะ
รองรับลูกค้าที่แบบมาคุยงานจัดเลี้ยงฮะเราก็จะมีแบบหน้าร้าน
อ่า อ่า หน้าร้าน
ไว้ให้ลูกค้ามา
กินข้าวได้
มากินข้าวมาคุยงานอะไรเงี้ยได้ครับเพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้า
คุยงานก่อนได้ปรึกษาได้ เออฉันจะจัดเลี้ยงแบบสองพันโต๊ะอะไรเงี้ย
นี่ฮะ โอ้
เออมามาคุยก่อน
ยินดี มา มามาได้เลยฮะ
มาคุยก่อนเออ
ครับ
มาคุยที่ร้านได้
ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ยยังไม่รู้เลย
ชื่อ ก็เนี่ยกำลังหาว่าอยู่ตรงไหนล่ะ
นะ
ถ้าสมมติจะมาคุยมาปรึกษาอะไรเงี้ย
ก็อยู่ถนนนครอินทร์ครับสะพานพระรามห้า
อ่า พระรามห้า
อ่าแล้วก็มันจะมีป้ายบางกรวยฮะให้ออกบางกรวย
อ่า
บางกรวยไซน้อย
บางกรวยไทรน้อยฮะ
อยู่ตรงโลตัสนครอินทร์
อ่า
แล้วก็เข้ามาทางโลตัสนครอินทร์ประมาณเท่าไหร่ละสามร้อยเมตร
สามร้อยเมตรวิ่งพระรามห้ามาเหอะ
นะ
ใช่ไหมก่อนจะตรงแยกอ่ะเลี้ยวซ้ายมา
ใช่ครับเจอ อ่าตรงแยก ครับ
เห็นโลตัสใช่ไหม
จ้ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา
มันมีป้ายคล้ายๆป้ายวัดอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
อ่าวัดวัดลวกตรงเนี้ยฮะ
บางกรวยไทรน้อยอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อใช่ครับ
ตรงเข้ามานิดเดียวเลยเออ
ครับ นะแล้วเดี๋ยวผมจะแปะ
เออ
แผนที่ไว้ในคอมเมนต์
ได้
อ่าละแล้วกันนะ
อ่าแต่กดไม่ได้นะไม่เห็น
ครับ <laughs> แปะไว้ฮะ
เห็นเห็น เดี๋ยวจะมีรายละเอียด แล้วก็เนี่ย
นะ
มาดูเจอป้ายนี้ก็จอดได้เลย
นี่อ่า ฮะ
นะฮะ เออเซเลเบตนะ มีกาแฟมีอะไรด้วย
ก็รถก็สามารถจอดได้สองทาง
เออเขา
ฝั่งตรงข้ามก็ได้
เขาบอกว่านอกจากจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะ คุณต้นสนนะฮะ ข้างในก็มีร้านอาหารมีเครื่องดื่มอยู่แล้วกาแฟกาแฟ
ครับ
มีกระบองเพชรกระบองเพชรด้วยเออกระบองเพชรอะไรล่ะ
กระบองเพชรแคคตัส อ่า
กระบองเพชรด้วย
กระบองเพชรเพชรพืชเฮ้
เออไวยพจน์พจพืช
อ่า
แล้วจริงๆเนี่ย อันนี้มาโอกาสดีมาก
ครับ
ทางขวาเนี่ยมีโซนใหม่
อ๋อนี่ค่ะใช่ครับ
เออต้อนรับพอดีเลย
ก็ ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วง
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ช่วงอะไร
ช่วงงดกิจกรรมงานรื่นเริง
ครับ
พี่ชาย
ทำไมต้องตอกย้ำกันนะฮะคอนเสิร์ตมันไม่มีเนี่ย
<laughs> หัว หัวอกเดียวกันครับ
เอาโอเดียวกัน
เออ ก็คือช่วงนี้เราโดนยกเลิกงานทั้งหมดเลย
ฮะ
แล้วก็พี่ชายก็ต้องการแบบเงินที่แบบจะมาหล่อเลี้ยงทีมงาน
หมุน ทีมงานเรา
ฮะก็เลยแบบเปิดร้านเปิดร้านยำให้กับทีมแม่ครัว
ดังนั้น ฮะซึ่งดีมากเลยฮะดีหลังป้ายเรามีพริกสด
ฮะ ครับ จ้ะ
ใช่ไหมออร์แกนิกใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะ ใช่
อ้าวเด็ดไปใช้ได้
ก็เนี่ยเดี๋ยวอาจจะโดนพี่สองขโมยไปทำคุกกี้ได้อะนะ
ใช่อ่าเปิดยังฮะร้านนี้
ยังครับอันอันนี้เป็นเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ฮะ
ซึ่งกล้องก็ไม่ถ่าย
นี่ฮะ นี่ฮะ อ่ะอันนี้ฮะ
เอาจริงจังมาดูตรงนี้
จะเป็นร้านยำฮะ
ร้านยำร้านส้มตำ
ร้านส้มตำเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลย
นะฮะเอารอกล้องมาก่อนชื่อว่า
เลอนัวแซบแอดบางกรวย
อ่า แหมแกก็อ่านป้ายตามฉันเลยเนี่ยไอเราก็นึกว่าแบบเจ้าของจะจำชื่อร้านตัวเองได้นะ
เออ เนี่ย ใช่ ใช่ จริงๆอะป้ายก็เพิ่งมา
เออหันอ๋อเพิ่งมาวันนี้
เพิ่งมาเมื่อเช้าป้ายก็เลย
ก็เลยยังไม่ค่อยคล่องปากคุ้นปากเข้าปาก
เนี่ย เรื่องเมนูก็ยังจำไม่ได้เลยฮะ
เออเหรอฮะ
ฮะอาจจะเป็น
ส้มตำเมนูมีอะไรบ้างฮะ
เอาละนั่นไงเนี่ยยากละ <laughs> ก็บอกอ่า
เมนู เมนูเมนูเด็ดถามแม่ครัวได้ไหมฮะสัมภาษณ์ได้ไหมฮะ
ครัวเลยได้ไหมฮะแม่ครัว เมเมนูเด็ดวันนี้
สวัสดีฮะสวัสดีฮะเมนูเมนูเด็ดพี่แมวพี่อะไรนะฮะ
พี่แมว ใช่ครับชื่อพี่แมวฮะ
พี่แมวอ่าพี่แมวรสเด็ดแน่นอนนะฮะเมนูเด็ดเลยมาถึงต้องสั่งแน่นอนพี่แมว
ตำปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้านี่แซ่บเลยใช่ไหมฮะแซ่บนัวเลยใช่ไหมฮะ
แซ่บนัวเลยค่ะ
อ๋อปูปลาร้ามีรองลงมารองลงมาแนะนำสั่งปูปลาร้าปุ๊บ
ก็จะเป็นเป็นตำหมูยอค่ะ
หมูยอเอ
ค่ะ
อนะฮะสองอันนี้มาต้องสั่งแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
ชิมสักจานสองจานเออเดี๋ยวมาบอกพี่แมวอีกที
ค่ะได้ค่ะ
อ่า
นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาคือมาถึงปุ๊บถ้ายังไม่เข้าเซเลบรตก็มาที่เลอนัวแซบได้เลยใช่ไหมติดกันเลย
ครับครับ ใช่ครับติดกันเลยฮะ
จอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่งกินเลยใช่ไหมฮะถึงกี่เปิดถึงกี่โมงนะพี่แมว
ได้ได้
เปิดถึงสองทุ่มค่ะ
สองทุ่มอ่า
ค่ะ
เริ่มเริ่มตั้งแต่เที่ยงป่ะหรือสิบโมง
ใช่ค่ะ ก็จะเริ่มเตรียมตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะขายเที่ยงไปยาวเลยสอง
สิบโมงแล้ว เที่ยงเปิด ถึงสองทุ่มเลยนะฮะอ่ะกินส้มตรงส้มตำอะไรก็มาได้เลยนะฮะขอบคุณพี่แมวฮะเดี๋ยวแวะมาหาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวแวะออกมาอ่ะส้มตำก็มีแซ่บๆก็มีเออใช่ไหมฮะอ่ะต่อไปเราไปดูข้างในบ้าง
นี่ นี่ อ่าเดี๋ยวผมพาเข้าไปแนะนำด้านในร้านแล้วกันนะฮะ
ข้างในคือเซเลเบตนะ
ใช่ครับ
อันนี้เรอนัวนะ